Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะด้วยความที่เมื่อวานใช่ปะเขามีแพ็คใหม่เข้ามานั่นก็คือแพ็คเพื่อนซี้ คลิปนี้พี่ก็เลยจะมาแต่งบ้านโดยการใช้แพ็คนี้นะคะทุกคน ซึ่งบ้านที่เราจะแต่งในวันนี้นะคะ จะเป็นบ้านของเหล่าศิลปินในคอนเสิร์ตจ้า ศิลปินสามหนุ่มที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะคะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปแต่งบ้านกันเลยดีกว่า ห้องแรกนะคะ ห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องทำงานของเหล่าศิลปินทั้งสามคนนะคะทุกคน แล้วก็สไตล์การแต่งบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นสไตล์พาสเทลพาสใจสีชมพู สีม่วง สีฟ้าส่วนใหญ่นะคะ นี่ก็จะมีพวกโซฟานั่งเล่น แล้วก็พวกแล็ปท็อปนะคะ เอาไว้ให้เหล่าศิลปินมานั่งทำงานตรงนี้ได้ มีเครื่องเล่นเพลง แล้วก็มีของใช้กระจุกกระจิกนะจ๊ะทุกคน แล้วก็บ้านที่พี่ใช้ก็จะเป็นบ้านหลังสีน้ำตาลอ่ะ พี่ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ อ่า ตรงกระจกหน้าต่างตรงนี้นะ พี่ก็จะทำเป็นแบบว่าสายห้อยๆแบบนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็เติมไฟสีเขียวแบบนี้ทั้งหมดสองอัน อย่างสุดท้ายพี่ก็จะเติมผ้าม่านสีใสๆแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อแบบว่าให้มันเป็นความ ไพรเวท มากยิ่งขึ้นเนาะต่อมาห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนของเหล่าศิลปินทั้งสามคน พี่ก็จะใช้เป็นเตียงแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเป็นเตียงสองชั้น แล้วก็ข้างบนจะเพิ่มอีกหนึ่งเตียงเนาะ จะมีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็โซนแต่งตัวให้ด้วยนี่ พี่ก็จะมีตู้แล้วก็มีกระจกให้แบบเวลาส่องเนาะอ่า อันนี้ก็จะเป็นเหล่าโปสเตอร์ของศิลปินทั้งสามคนเลย ส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะไว้แบบมานั่งเล่นพูดคุยกันตรงนี้ได้ แล้วจะบอกว่าแพ็คเฟอร์นิเจอร์นี้คือพี่ชอบมากๆเลย มันมีความแบบ cute ๆน่ารักสีแบบตะมุตะมิมาก บนชั้นนะคะ พี่ก็จะใส่เป็นโคมไฟแบบนี้ น่ารักเวอร์ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดมากันนะคะ ห้องนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่น ครัวของเราก็จะแต่งแบบสไตล์เดิมๆเลยนะคะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีโต๊ะทานข้าวด้วย พี่ก็จะใช้เป็นโต๊ะสีม่วงอ่อนนะคะ แล้วก็ส่วนเก้าอี้จะเป็นสีเหลืองเพื่อที่จะได้ตัดกับโทนสีบ้านบ้างเนาะ นี่ก็ใส่ไปเลยทั้งหมดสี่ตัวจุกๆนะจ๊ะ แล้วก็จะใช้เป็นตู้เย็นสีฟ้าพาสเทลแบบนี้ ข้างๆกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนแบบว่ามาเล่นกันได้นี่ จะเป็นพวก เออเขาเรียกว่าอะไรทุกคน เครื่องเล่นแบบเนี้ย ข้างบนพี่ก็จะใส่เป็นชั้นวางของนะคะ แล้วก็จะมีโปสเตอร์ จากนั้นนะคะ ส่วนโซนข้างนอกก็จะเป็นโซนนั่งเล่นเหมือนกันเนาะ แต่จะเป็นแบบ outdoor อะไรประมาณนี้ มานั่งปาร์ตี้กันได้ นี่ก็คือ feel ได้มากเลยทุกคนแบบวันว่างๆนะคะ ไม่มีอะไรทำก็แบบมานั่งพูดคุย มานั่งจัดงานเลี้ยงโซนข้างนอกได้เนาะ อันนี้พี่ก็จะทำเป็นที่นั่งเล่นนะคะ เอาโซฟาใหญ่แบบนี้มาเลย โซฟาเขาก็คือน่ารักมากอะทุกคน แล้วก็ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องซ้อมเต้นหรือว่ามาซ้อมร้องเพลงได้เนาะ ทำไปจนจะเสร็จแล้วค่ะทุกคน พี่ลืมไปว่าเราลืมสร้างห้องน้ำ บ้านนี้ก็เลยไม่มีห้องน้ำ เออ ห้องนี้พี่ก็จะใช้เป็นฟองสบู่แบบนี้มาช่วยเล่นแบบให้ห้องมันดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นด้วยเนาะ ในนี้ก็จะแบบมีเครื่องดนตรีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ พวกเปียโน กีตาร์ เบส หรือว่ากลอง อย่างศิลปินเนาะเขาก็จะต้องมีห้องซ้อมเต้นของเขานะคะ ก็มาใช้ห้องนี้ได้เลย ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยเนาะทุกคน มันด้วยความเป็นห้องที่อยู่ติดกับประตูนะคะ พี่ก็จะทำเป็นโซนแบบว่าโซนนั่งเล่นหรือว่าโซนเตรียมตัวก่อนออกจากบ้านอะไรประมาณนี้ ก็จะมีชั้นเก็บของกระจกไว้ให้ส่องก่อนออกจากบ้านด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้นั่งรอเพื่อนได้ด้วย โดยรวมห้องทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ งั้นเดี๋ยวไปดู finish ทุกห้องกันเลยค่ะ